ระดับมหา
ไปที่น้ำพุทับลาวไปเจอกันมั้ย
ซาซา ซาเลยเออเขตเขารู้จักมึงนั่นน่ะเห็นบ่
ตอนนี้นะคะด่านที่ด้านหน้าเยอะมาก ตอนนี้นะคะเราก็จะเดินทางออกจากน้ำพุทับลาวสวัสดีสงกรานต์วันสุดท้ายค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราก็จะมี2อีเวนต์หรือว่า2กิจกรรมที่จะไปทำเนาะหนึ่งเลยก็คือจะไปรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่เนาะสองก็คือจะเอาถังน้ำนะคะ ขึ้นรถกระบะแล้วก็ขับไปเล่นที่น้ำผุดทับลาวนะคะ แต่ก่อนอื่นต้องรีบแล้วเพราะไฟไหม้มากเดี๋ยวเรามาแต่งหน้ากันก่อนเลย คือตอนนี้ทุกคนที่จะส่งน้ำเข้ามากันแล้ว แต่ว่าเราเนี่ยแต่งหน้ายังไม่เสร็จ อ่ะ finish look แต่งตัวเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะไปรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่กัน ซึ่งต้องมีเงินไปด้วยนะคะ ซึ่งเราจะให้500 บาท เพราะว่าฉันจะหมดตัวแล้ว มาตอนนี้ทุกคนมาครบตอนนี้ทุกคนมาครบแล้วนะคะเดี๋ยวเราก็ไปรดน้ำดำหัว
พี่ไอ้พี่เรา
มาเลยพี่มวยไว้เด้อ
ไปพร้อมแล้วขึ้นรถที่เดได้โทรศัพท์เครื่อง30,000สมาชิกของเราวันนี้นะคะ ประมาณ6คนไปที่น้ำพุทับลาวไปเจอกันไหมอุ้ยอยากได้เก้าอี้น้อย
เก้าอี้เหลืองเก้าอี้เหลือง
อยากได้เก้าอี้น้อย
เอาน้ำใส่ดีปะเนี่ย
ตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะเดินทางไปที่อำเภอคอนสารจังหวัดชัยภูมิเนาะเพื่อไปเล่นที่น้ำพุทับลาวแต่ว่าเมื่อวานที่เราไปมาบอกว่าออกบ้าน 10 โมงเช้า 4 โมงเย็นก็ยังไม่ถึงน้ำพุทับลาวเพราะว่ารถติดคนเยอะมากเดี๋ยวมาลุ้นกันว่า เราจะถึงน้ำพุทับลาวไหมรถจะติดขนาดไหนมารอดูกัน
เกียรติครับพี่เกียรติครับพี่
เปียกหมดแล้ว
เอาเลยสาดเลย
ตอนนี้นะคะเรามาอยู่ที่เซเว่นชุมแพแล้วเดี๋ยวไปซื้อข้าวกินนิดหน่อยก่อนเพราะว่าตอนนี้เริ่มหิวแล้วเพราะว่าอีกนานกว่าจะถึงน้ำพุทับลาวเนาะแล้วหน้าก็คือ ไหลหมดแล้วจ้า เกิดอะไรขึ้น
สายยังไงอีดอก กูยืนกูไม่ยืนดีกว่า เปียกก็คือเปียก
เต้นไปบ่อยเร็วๆ โอ้ยตาย
เอาเลย สาดสาด เออ
ไม่แม่นั่งไปยืนครับ ลูกไปนั่งคนนี้ละลูกไปยืนแทนพลอยอ่ะ
อ่ะพลอยมานั่งทางนี้
โอ้ยบ่ทันแล้วล่ะ
ทันอยู่มา
พลอยอย่าเอาปืนบังกล้องอย่าเอาปืนบังกล้อง ป้าถึงหัวกูถึงหัว
ลาดเขากันซับเสียนะ
เชิญครับพ่อเชิญครับพ่อเห็นบ่
เอาไม่มีแต่กับกูใหญ่ๆเนี่ย
มีอีกร้าน
อันนี้ผู้หญิง
ร้านมันแบ่งแกล้งหรอเมื่อกี้เป็นแกล้งชายล้วนอ่ะ
เคซาเตีย เคซา กูก็ภาษาเพื่อนอยู่ว่าป่าแปลกู เออดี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  ดี
โหดแบบรัฐบาล
เขารู้จักฉันน่ะ
เออเขา ขอบคุณค่ะ
โอ้โอ้ อ้าวบ่มีเยี่ยมมาก
เฮ้ยนั่นเขตเขารู้จักมึงนั่นน่ะเห็นบ่
ตอนนี้นะคะด่านที่ด้านหน้าเยอะมาก
ตรงนี้หรือเปล่าชิ
โอ้ยาวอยู่นะ
ผู้ใดสีผู้ใดสาดแค่หูคอย เอาสู้กูก็อยากสาดน้ำเด้ <laughs> ก็อยากสาดน้ำเด้ บ๊ายบาย เออบ๊ายบายจ้า มึง เฮ้ยพออย่าบังอย่าบังกล้อง อย่าบังกล้อง
หมดหรือยังยังไม่หมด
โอ้ย
เอาไปส่องเลยเลยอ่ะ
มึง พักก่อนได้บ่
ตอนนี้รถติดมาก ยาวไปจนถึงนู่นฉันมองไม่เห็นกล้องอ่ะ โอ้โห คุยใหญ่แท้ สาดแล้วสาด ตอนนี้นะคะเราติดเดี๋ยวนะเช็คกล้องก่อน ชัดหรือยังอ่ะ ตอนนี้นะคะเราติดอยู่ตรงนี้มาประมาณชั่วโมงกว่าแล้วยังไม่ถึงไหนเลยเดี๋ยวเราจะไปเส้นทางลัดนะคะเพื่อที่จะถึงน้ำผุดทับลาวแบบว่าเร็วกว่าเดิมเนาะเพราะว่ามันจะติดอยู่ตรงนี้มันเสียเวลาเดี๋ยวเราไปทางลัดดีกว่า ตอนนี้นะคะเราส่งน้องๆนะคะไปโบกเอารถแล้วเพราะว่าเราจะ ไปฝั่งนู้นเนาะแต่ว่ารถมันก็คือไม่เคลื่อนเลยเราไม่สามารถแทรกเข้าไปได้ที่ได้ไปวันน้องน้ำพุทับลาวสูตอนนี้ บ่ายโมงครึ่ง แล้วค่ะจะบ่ายสองแล้วแดดออกเปรี้ยงเลย จะถึงกี่โมง ขอบคุณค่ะ แต่ว่าถึงจะมาได้ก็เหลืออีกไกลอยู่ค่ะ น้องคนนี้โหดมากเลยอ่ะแล่นเอาไปสาดทั่วสารทิศเลย
พี่กลัวนะโอ้ยไป
เอาละเสียงดังมา ยัง
นั่งตัวตึงยาลา ตอนกลับเจอเลยมีพี่ หนูจะได้
ตอนนี้ใกล้แล้วอีกนิดนึงกำลังจะได้ออกจากถนนเส้นนี้แล้วโอ้ยอยากถึงน้ำผุดแล้วอุ้ยตอน เมลอนมาแล้วเมลอน เย้
เอาผู้เดียวคน
เย้
เย้ congratulation
<laughs> ตอนนี้นะคะเรามาถึงที่น้ำพุทับลาวแล้ว ใช้เวลาเดินทาง 5 ชั่วโมง
ใครบุญไม่มีมาไม่ถึงนะคะ
อุ้ยอุ้ยลื่นอ่ะ
รถติดมาก
ชอ
ก็ออกบ้าน
คือบ่บินโดรนแล้วก็เบิ้งรถเนี่ย
ออกบ้าน 10 โมงฮอดบ่าย 3เก
ช่อช่อช่อค่ะคน งางความงูความบวก
นั่นไหนจังบ่มาพากันมัดจุกมัดจุก ก็รถลูก
ย้ำทหารทักว่าอย่างเกาะมีแต่ผู้สวยแต่ตอนนี้ซีดหมดแล้วว่าสั้น ซีดตัวจะสิมาหอด โอ้ my god คนเยอะมาก ตอนนี้บ่าย 3กว่าจะ 4 โมง สู้กูสิได้เล่นน้ำบอเอาขึ้นไปทางหุ่น จะไปนั่งจะไปเล่นใน คือไหนๆก็เปียกแล้วอ่ะขอลงเล่นน้ำหน่อยเถอะ
มันลึกต้นหนังทาง มันลึกนะน้ำเนี่ยพอมันลึก
ไปฟังหุ่นไปกูเคยมาอยู่ไปฟังหุ่น ตอนซุกกูมาเล่นตรงนั้นเดี๋ยวล่ะแต่ว่าคนคืออะไรแท้ นาตีสิกินอย่างอ่ะ นี่ไงยำ เอายำรวมกับข้าวผัดหมูใส่ไงแล้วก็ผัดกะเพราจ้ะ นี่อาหารมาแล้วค่ะกะเพรา50 บาทยำรวม100 บาทข้าวผัด100 บาท ตำส้มบรูวา60ก็ได้บุแต่ข้าวเหนียวอย่างละ10
เนี่ยนั่งของน้อง
กินข้าวอิ่มแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปเล่นน้ำกัน โอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย แดนให้คลิปให้แน่ ตอนลงไป
มันลึกอ่ะ
ไป อุ้ยเจ็บเท้าแน่เลย
เกลียดคือว่าใส่เกิบกูก็ใส่
รอ เอาเกิบลงไปล่างน้ำ
เกิบเพราะมันเป็นโอ้ยระวังเดินมันลึกอยู่ด้วยเนี่ย
เย็นน่ะ โอ้ยเย็นปีอาร์ตเย็น <laughs> มีปีด้วยเหรอ อย่าไปสิเย็นมากเดี๋ยวพ่อ เย็นมากแล้วคนก็คือแบบเยอะมาก แล้วคนที่มาก็คือมาจากรถติดเมื่อกี้ แล้วเราจะเล่นอยู่นี่ประมาณอีก 10-20 นาทีนะคะแล้วเราก็จะเดิน แล้วเราก็จะเดินทางกลับ โดยทางเดิมอุ้ยจะล่ม
ใคร
ตอนนี้นะคะเราก็จะเดินทางออกจากน้ำผุดทับลาวแล้วเพราะว่าตอนนี้เป็นเวลาประมาณ 4:30 แล้ว แล้วกว่าจะเดินทางกลับบ้านก็น่าจะใช้เวลาแบบจุกๆเพราะว่าจากที่ดู ตอนขามาก็คือเดินทาง5 ชั่วโมง ถ้ากลับอีก5 ชั่วโมงนะเราจะถึงบ้านประมาณ 16:20 3 ทุ่ม เดี๋ยวเราจะไปเปลี่ยนเสื้อผ้ากันเพราะว่าวันนี้คือเอาชุดมาเปลี่ยนด้วยเดี๋ยวเราจะเข้าไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนนะคะทุกคน
ตอนลงมาค่อยทายมาเนี่ย
ได้ชุดใหม่ของเรานะคะถึงรู้ว่าจะเปียกแต่ก็เปลี่ยนเหมือนเดิมหมดเวลาเที่ยวแล้วจ้ากลับบ้านกัน <laughs> กว่าจะถึงบ้านก็อีก5 ชั่วโมงอ่ะอ่อม ไม่เดี๋ยวสิให้นาติกถามว่ามีทางอื่นที่ลัดออกไปว่าเจอน้ำบอเพราะว่าฉันอยากกลับบ้านโดยเร็ว
บ่มี
สู้ถ้าแบบถ้ากลับปกติก็
เพิ่นบอกว่ามีทางเดียวนะ
ถ้ากลับปกติก็ชั่วโมงกว่าแล้วแห่งติดด้านน้ำอีก5 ชั่วโมงฮอดบ้าน3 ทุ่มแน่เลย เอามาลุ้นกันนะคะว่าเราจะถึงบ้านกี่โมง มาถึงภูเวียงแล้วนะคะก่อนกลับคือแวะซื้อนี่เลยหมูกระทะ ไปกินก่อน
1,596 บาทได้ทั้งหมด6 ชุดค่ะ จ่ายตังค์รอที่ตู้นะคะ 1,596 จ้า
ปูอัดค่ะอาหารชอบ เดี๋ยวเราไปชั่งดูนะคะว่า2 ถุงจะเกิน600ไหม
ลูกค้าวางไว้ก่อนเลยค่ะ เดี๋ยววางไว้เลยนะคะ499 บาท
น้ำจิ้มเพิ่มขวดหนึ่ง
429ไอ้529จ้า529จ่ายตังค์ที่โต๊ะเลยนะคะ
529 ป่ะเดี๋ยวไปจ่ายตังค์ ได้แล้วนะคะหมดไปทั้งหมด530 บาท